ดูความแสบของเขาทั้งสองคนทุกคน ซาวเสร็จคือจะลงจากเวที กลัวพี่ๆจะกรูหรือเอาของเข้ามาให้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำเป็นว่าซาวยังไม่เสร็จนู่นนี่นั่นถือไมค์ร้องเพลงลงจากเวทีจนขึ้นรถอะดูความแสบเขา แสบมากรวมตัวกันค่ะ รวมตัวกัน อืม แกงพี่ๆ ไม่อยากให้พี่ๆไปส่ง ไม่อยากให้พี่ๆเข้ามาเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ย ความแสบของเขา ก็แบบลากกันขึ้นรถเลยค่ะ <laughs> ใช้คำว่าลากได้ไหมเนี่ย ก็ชวนกันขึ้นรถเลยค่ะ ถือไมค์ร้องเพลงขึ้นรถไปเลยจ้า ตาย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  น่ารัก น้องๆ น่ารักมากนะทุกคน ไปซื้อ stream live เร็ว ช่วยกันอุดหนุนน้องๆ เราจะได้มี เราจะได้ดูอ่ะ ไม่ใช่อะไร ถ้าคนน้อยอ่ะ มันจะแบบ เดี๋ยวมันจะไม่มี stream live ให้เราดูนะ ไม่แน่ปีหน้าอาจจะไม่มี stream live พวกเราดูก็ได้นะทุกคน อืม เพราะปีนี้เราก็ดูดูน้องไป ถ้ามีความสุขก็ดูไปเนาะ พูดอะไรนะบุ๋ม นั่นแหละทุกคนเสียงบุ๋มก็จะแบบแหบแห้งหน่อยนะคะ ไอมากตอนนี้
เจ้าไปคือเสียตายตอนนี้เจ็บหลายเก็บใจบ่ได้ดีคอยบอกแม่นพระเวสสันดรในชาโดที่ที่ยอมยกพนังมาซีให้พระเฒ่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเจ้าบ่มีไฟมาพรากเจ้าจากอายไปดอกบ่อยากรอซาตาขอหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าจะหนีจากกันโอฮะโอฮะโอฮะโอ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 ฮะโอฮะโอฮะโอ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 พอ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 ได้ร้อยเดียวเลยห้องสามีไปไปกันแล้วสิเปิดเนื้อห้องน้ำมันเดี๋ยวเขาจะหอยมัดลอยเดียวกับสามีพ่อเปิด
อ๋อสามีเหรอ
เขาจะไปห้องจบ
อ๋อ
บางครั้งบางครั้งบางครั้งร้องจบปั๊บแล้วก็มาดูแค่ซาวเราแล้วไม่มาซื้อคอนเสิร์ตแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อใช่ใช่ใช่บางคนมาดูแค่ sound check แล้วก็กลับไปเลยใช่อ๋อมัน
ใช่ ร้องแค่นี้พอเดี๋ยวให้เขามางาน
มันเป็นเทคนิคเพราะว่าตอนตอนเล่นจริงเราจะร้องเพลงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ร้องครับ ห้องจังไหนมันปล่อยไปเมื่อวานนี่มิแต่บักสร้างมันเล่นได้ตอนนี้มีแต่ช้างเล่นได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคนใส่กีตาร์ให้
อัดเป็นคนอัดนะเรียนได้อยู่ผู้เดียว
ถาม ถามมาสิว่ามันจำได้หรือเปล่านะ
แล้วทีแรกลายกีตาร์มันมีแค่ตามนั้นนะ
อ่า
แล้วให้ช้างไปใส่มันเติมลายกีตาร์ขึ้นมาเพิ่มเพียบเลยใช่ไหมตาม
เนี่ย
feel โอ้โห
มันเป็นพลังมันเป็นพลังเออ
ตาม feel อัดไปไม่นึกว่าจะได้เล่นเองไง
อ่ะตามนี้ครับเดี๋ยวเจอกันกับพวกเราครับพี่ๆออเดอร์ลาแล้วก็นุกปายครับค่ำคืนนี้แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ทั้งหมดทั้งหมด sit down sit down sit down เฮ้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 
มันกลัวคนเขาลุกใช่ไหมเนี่ย
พร้อมยัง แลนเดอร์แลน
เดี๋ยวรถเท่าใส่รถเท่าใส่
ปุ่นปุ่น
เดี๋ยวอ่านั่งก่อนนะครับทุกคนพวกเรายังไม่ได้ไปไหน่นะครับ
ปุ่นปุ่น อายังไม่ไปไหนครับยังยัง
พวกเราก็จะร้องเพลงอีกนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเป็นผลงานเพลงที่เรายังไม่ได้ไปซาวที่ไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้อง
เออใช่ใช่ซ้อมที่นี่
จะร้องจบเลยจะร้องจบเลย
ใช่
มาบัดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพราหมณ์เถ่ามาขอพระนางหนึ่ง
เออคือว่าเพลงกาว แรงลมมามา มามาตรำตรำดี
หนึ่ง ด้วยเมตตาสังทานบารมีสองสิยกพยังนี้ให้พราหมณ์ตามไป พวกเราไม่ได้ไปไหนนะคร
ใช่ครับผัมยัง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 
บ มาบัดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้า
ก้าวถึงไปอีกกาวจะแรงลงมา
บัดนี้ เบิดไปเบิดไป
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วไปเบิดแล้ว
ห้องแมงลงเวที ไปสร้างมามา
ไป ตามเอาตามเอา
อืม อืม
บัดนี
อืม้บัดนี้
โอ้
ใจหักนางยังคงมาอันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิเธอเขาแย่งเอาเจ้ามาหวนคืน
เด็ดจับเที่ยวจับเกิดจะเปลี่ยนแปลงดีดีดีเราแยงเดี๋ยวเราจะจะ มามา เอามา ขอบคุณครับเอานุเอาเอา
ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพเก่ายังกอดสาวบัดนี้กอดกอดเราต้องนอนให้ใส่
โอ้ยไก่ย่างตัวน่ะ ไม่เอา เอาน้ำขอบคุณครับ
แต่หมอ
โอ้
น ภาพความจำเจ้าเจ้า
ฝนตกอีกแล้ว
โอ้ยมึงหอมาถึงลูก เอาลูก
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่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 
ภาพยังจำเจ้ายังกอดหมอ
ไม่มีอะไรเอาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ
น มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพรามเท่ามาขอพระนางมัดสีเฮ้ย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 ไปนักร้องเฮ้า
มาบัดนี้เราจึงตอนพระอินทร์กล่าว แรงลงมา เอาแม่ เอา
ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พรามตามขอ
โอ๊ยโอ๊ย เอาแล้วเอาแล้วสวัสดี ข่อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก
มาดังลันสวรรค์สันสถาน นักร้องมายิ้มทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไปเป็นนิทานศาสดาสอนไว้สักบัญชา
ข่อยบ่แม่นโอ้พระเวสสันดรในชาดก สวัสดีครับแม่
ดู เอาหันนี่สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮา
ก็อะไรอ่ะ
เป็นทรงบอกคือก็เอาตั้งแต่มีเขาเข้ามา
เอา อะไรอ่ะมันคืออะไร
โจแนมเห็น
โอฮะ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 โอ
น้ำชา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 เมาไหมเมาไหม
โอฮะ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 โอ
เมาไหม เจ้าแนมเห็นฮักเอาพ่อ
ขอบคุณครับ ไม่ฟัง
ได้เลยพ่อได้เลยครับได้เลยครับ
คอยบ่แมนพระเวสสันดรในชาดก
ขอบคุณครับพ่อเจอกัน เจอกันครับเจอกันครับ
ว่าไงลูก
เจอกันนะลูก
อ๋อวันที่สิบสี่ใช่ไหมลูกวันนี้เดือนวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
เจอกับป๊าป๊านะลูกนะ เจอกันนะลูกนะ
อ่าอีกประมาณเกือบสามอาทิตย์ลูกแป๊บหนึ่ง